ติดตาม NBT ทั่วไทยกันต่อนะครับช่วงน้ำหลากน้ำท่วมนอกจากผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนราษฎรแล้วนะครับกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังบริเวณแม่น้ำโขงตอนนี้ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับสาเหตุจากน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีสีขุ่นทำให้ปลาในกระชังลอยตายจำนวนมากครับปลาที่เลี้ยงในกระชังของเกษตรกรบ้าน บ้านคกมาดอยู่ที่ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานและบ้านหาดแห่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยคุณผู้ชมครับปลานอกน้ำและลอยตายนะครับท่ามกลางปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องและสภาพน้ำก็มีสีขุ่นนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกระชังเลี้ยงปลาจุดที่ปลาลอยตายนี่แหละครับส่วนใหญ่เป็นปลานิลและปลาทับทิมนะครับจากการตรวจวัดคุณภาพน้ำก็พบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลแรงและปริมาณน้ำมากสีน้ำก็ขุ่นข้นทำให้ปลานอกน้ำตายทางจังหวัดอยู่ระหว่างหาแนวทางช่วยเหลือกลุ่มผู้เลี้ยงปลาที่ได้รับผลกระทบนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางจังหวัดขอให้กลุ่มผู้เลี้ยงปลาและประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์น้ำและพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ หากต้องการขอรับความช่วยเหลือสามารถโทรสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่หรือว่าสายด่วนดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดหรือประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลัดอำเภอรวมถึงปลัด ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยครับไปดูที่จังหวัดถัดจากจังหวัดเลยคุณผู้ชมครับไปดูอีกมุมหนึ่งที่จังหวัดหนองคายนะครับช่วงนี้น้ำในแม่น้ำโขงปริมาณมาก และไหลเชี่ยวติดต่อมาหลายวันแล้วนะครับทำให้ชาวบ้านที่มีอาชีพหาปลาในแม่น้ำโขง ต้องงดออกเรือจับปลาชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยแต่ก็มีรายได้ครับอย่างเช่นบางคนอย่างนายสุดใจบุตรวงเนี่ยชาวบ้านเสงียวหมู่ที่สองตำบลกวนวันอำเภอเมืองหนองคายหันมาเก็บขวดพลาสติกและขวดแก้วที่ลอยในแม่น้ำโขงและติดอยู่ตามริมฝั่งนำไปขายสร้างรายได้ทดแทนจากการหาปลาครับตอนนี้เรือที่เคยใส่ปลาคุณผู้ชมครับก็ถูกแทนที่ด้วยขวดที่เก็บได้นะครับขวดพลาสติกเนี่ยขายได้กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับส่วนขวดแก้วกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์แต่ละวันจะเก็บสองเที่ยวมีรายได้วันละกว่าสี่ร้อยบาทเป็นรายได้เสริมทดแทนการหาปลาในช่วงนี้ครับ